ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้ผมมีกำเมืองมาฝากให้ท่านหลายกำตัวกัน ก็มี กำว่าตั้งปอดเนาะตั้งปอดนี่หมายความว่ากิริยาที่เฮาเอาก้นไป ตั้งลงอ่ะยอกลงไงเนาะ <laughs> ภาษาไทยเปิ้นว่ากระแทกพื้น เนาะกำนี้นะครับตั้งปอดภาษาไทยเปิ้นว่ากระแทกพื้นอาการนั่งที่ลงกับพื้นนะครับกับพื้นแล้วก็ก้นเฮายอกลงไปเองนะเรียกว่าตั้งปอดเนาะเพราะว่ากำกำนี้มันจะบาใจกำอื่นใจกับ <laughs> กับก้นที่เฮายอกลงไปแหงๆเรียกว่าก้นตั้งปอดเองนะครับ แล้วก็มีกำคำว่าใบง่าวเองนะครับมีว่าใบง่าวกำสองกำเนี่ยมันมีช่องว่างอยู่น้อยหนึ่งที่เฮาจะเอากรรมบางอย่างเปิ้นเรียกว่าคำคุณศัพท์หรือว่ากรรมบางกรรมก็เดี๋ยวผมจะได้ยกตัวอย่างมาให้ พ่อแม่พี่น้องผู้ฟังที่เคารพนะครับใบง่าวเองนะครับสมมุติว่า ลวกไอ้เนาะเฮาใช้คำว่าลวกมาเพิ่มในคำว่าใบง่าวนะครับ ลวกใบ ลวกง่าวเองนะง่าวใบง่าวง่าวเองนะกินใบกินง่าวนะ <laughs> กำหมู่นี้นะครับเพราะว่ากำหมู่นี้นะมันเป็นกำคุณศัพท์ที่มีซ้อนกันอยู่อันนี้ก็ขอสุมากับพ่อแม่พี่น้องที่ที่บอกว่าคำคุณศัพท์อะหยังเนาะหมายว่ากำที่มันบ่งชัด ฮือฮู้ว่าอันนั้นน่ะมันเป็นอย่างอันอีนะกินเนี่ยเนาะมันขยายอย่างนั้นนะครับกินนักใบนักง่าวอีนะ <laughs> ง่าวใบง่าวง่าวเพชรใบเพชรง่าวอีนะครับไอ้อย่างมูนี้นะหนาวใบง่าวหนาวง่าวอีนะกำหมู่นี้นะครับมันถ้าหากว่าเป็นกำไทยนี่เปิ้นจะแยกไปเป็นว่าคำบุพบทเข้ามาเชื่อมเอากำหมู่นั้นเข้ามาเชื่อมเอาคำกิริยาพ่องกินอีเนาะ คำที่เป็นคุณศัพท์คำที่เป็นกิริยาวิเศษคำที่ว่าง่าวอีเนาะเอาหมู่นั้นเข้ามาอีนะฮ้อนใบฮ้อนง่าวอีนะ กำหมู่นี้แหละครับเราจะเอามาใส่คำว่าใบกับง่าวนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งพ่อแม่พี่น้องที่เป็นคนไทยและที่ฟังรายการนี้อยู่คิดว่ามีนะครับเพราะว่าท่านอาจารย์เจริญเรียนให้ผมหูอย่างอันนะครับเปิดมาจากทางกรุงเทพมาจากที่อื่นพ่องอีนะครับ คำว่าง่าวนี่นะครับท่านเนอะ บ่ใจหมายถึงกำว่าโง่อย่างเดียวนะครับบ่ใจถึงกำว่าโง่อย่างเดียวเนอะแล้วก็ท่านผู้ฟังที่บ่ เข้าใจในเรื่องนี้ก็อย่าปีแปลเข้าใจว่าโง่อย่างเดียวแปลภาษาไทยนะครับ แปลว่ามากจริงๆอันอย่างนักๆหมู่นั้นนะครับเนาะเช่นว่า กินแง่วไอ้เนาะเขาบ่ได้แปลว่ากินไม่ฉลาดกินโง่ไอ้นะเขาบ่ได้แปลว่าอันเขาว่าแปลว่ากินนักนะกินนักล้ำไปเกินไปอันอย่างหมู่หมู่เหล่านี้แหละครับเขาจึงว่าง่าวจริงๆไอ้เนาะ เช่นว่า งามใบงามง่าวไอ้เนาะงามง่าวบ่ะไอ้นะเอออย่างอี้เป็นอย่างเป็นตัวอย่างเนาะครับ ยกตัวอย่างขึ้นมา อ่างามใบงามง่าวงามง่าวไอ้นะ หมู่นี้แหละครับงามง่าวนี่แหละเพราะว่าเขาใจว่าโอ้สวยโง่โง่สวยโง่ไอ้นะเขาไม่ได้แปลอย่างนั้นเนาะครับเนาะเพราะว่ากรรมกรรมนี้เขาแปลถึงอันอย่างสุดๆอันอย่างสักอย่างดีๆอันอย่างสักอย่างหนึ่ง <laughs> ดีๆสักอย่างหนึ่งหรือบาดีที่สุดอย่างหนึ่งอีนะครับเนาะเขากะเขาใจกรรมว่าง่าวนะ <laughs> เพราะว่ากรรมว่าง่าวนี่บ่หมายถึงได้บ่หมายแปลความไทยกรรมไทยว่าไม่ฉลาดโง่อย่างนั้นกับบ่ใจเนาะเพราะว่าอันอย่างสุดๆไปอย่างใดอย่างหนึ่งดีสุดๆไปอย่างหนึ่งอ่าบาดีไปสุดๆอยู่อย่างหนึ่งโอ้สวยจริงๆเนี่ยนะงามใบงามเงาเอ้นะ <laughs> สวยจริงๆงามใบงามเงาเนาะ โอ้เพชรจริงๆเอาเพชรใบเพชรเงาเอ้นะครับไอ้อย่างมูนี้เฮาใจกำกำว่าเง่านี้บ่ได้ใจบ่ได้แปลว่าโง่อย่างเดียวเฮาก็เอาไปใจเป็นกรรมอย่างอื่นได้นะครับอย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างมาแล้วนั้นนะครับ เอาละครับเอาไปแถม สักกรรมเนาะสักกรรมสองกรรมเอาไปคำว่าจิกกรรมหมู่นี้นะครับภาษาไทยเปิ้นบ่มีโดยตรงบ่เหมือนกับเฮาและบางกรรมของภาษาไทยเฮาก็บ่มีแปลกรรมเมืองเฮาเหมือนกันนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ที่เป็นคนไทยนะครับถ้า บ่เข้าใจอย่างใดก็โทรถามได้นะครับเนอะโทรถามได้ หรือพ่อแม่พี่น้องจะแนะนำทางรายการว่ามีควรจะมีอย่างมาเพิ่มมามาเสริมมาเติมห้องอีนะครับอย่างที่ว่าวันหน้าอาจจะเพิ่มขึ้นมาถามสักชั่วโมงหนึ่งอาจจะเป็นบ่ายโมงถึงบ่ายสี่อันนี้ขอพิจารณาดูก่อนนะครับเนาะด้วยความเมตตาของท่านอาจารย์เปิ้ลเปิ้นบอกว่าสักอาทิตย์หนึ่งสักสามชั่วโมงก็ดีล้อนะเปิ้นอู้อย่างอี้เนาะก็ น้อมนมัสการรับท่านไว้ก่อนนะครับท่านเนาะเอาไว้โอกาสหน้าว่าผมไปพิจารณาว่าจะหาอย่างมาเสริมมาเติมฮื้อมาเสาะหามาครับคนที่จะมาอู้เจ็บเจ็บเจ็บนี่ไม่ใช่ว่าเอามาจากสมองตัวเก่าต้องไปหู้ไปไปเสาะไปอ่านไปหาไปค้นไปคว้าอย่างเอามานักนะครับไม่ใช่ว่ามาอู้เจ็บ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 บดายนะครับต้องเป็นคนค้นคว้าต้องเป็นคนอ่านหนังสือ ต้องเป๋นคนไปเซาะซอกแซกถาม กับเหมือนอย่างตี้ผมเกยอู้เปิ้นนั่นน่ะ ผมเขียนหนังสือได้นี่นะ ตี้จริงนะผมเป๋นคนตี้บ่ฉลาดคนนึ่งเหมือนกั๋น คนผญาปึกคนนึ่งเหมือนกั๋น ตี้ผมเขียนหนังสือได้ ตี้มาอู้เจียบๆ ได้เนี่ย ผมใจ๊คาถาอยู่สี่กำนะครับเนาะ ใจ๊คาถาอยู่สี่กำ เรียกว่าคาถาพญาหม้อ คาถาพญาหม้อนั่นก็คืออะหยัง สุจิปุริ ผมว่าว่าสี่กำเนี่ย ผมจะเสกทุกกำเข้ากิ๋นเลยล่ะครับ นี่นะครับ อันนี้อู้เล่นแก๋มแต๊นะครับ <laughs> บ่ใจ้อู้แต๊ๆ นะครับ เพราะว่าสุจิปุริเนี่ย สุก็คือฟังครับ ต้องฟังด้วยดี บ่ฮู้ บ่ว่าเหตุบ้านก๋านเมืองก็ดี ฟังนะครับ ฟังไว้ก่อน ฟังไว้ ทางศาสนา พุทธคริสต์อิสลาม ฟังไว้ก่อนนะนะครับ การเมือง การต่างประเทศ การค้าการขาย เศรษฐกิจสังคมในประเทศ ฟังไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สุอย่างนึ่งแล้วนะ สุคือฟัง จิคือต้องมาคิด มาพิจารณาว่ามันถูกต้องหรือไม่ หรือว่าอย่างใด หรือว่าบ่เข้าใจ๋ก็ถามผู้ฮู้ อันนี้นะครับ สุจิปุ ปุก็คือถาม ก็ไปถามคนนั้นคนนี้ อย่างเหมือนกับกำว่า เหลิมเล่อเหลิมสร้างกับเหลิมเล่อเหลิมเลิศเนี่ย ผมใจ๊เวลาไปเกือบปี๋ครับท่าน ใจ๊เวลาไปถามคนปู๊นพ่อง คนเพพ่อง แต่บ่ต่ำกว่า สามสิบ คน คนเฒ่าทั้งนั้น บ่ต่ำกว่า สามสิบ คน แต่ละคนละคนตอบหื้อความหมายใก้ๆ เคียงๆ ใก้ๆ เคียงๆ กั๋น แต่พอจะตะล่อมเข้ามากั๋นได้ พอจะเขียนหนังสือได้ กำว่าเหลิมเล่อเหลิมเลิศ เหลิมเล่อเหลิมสร้างอี้นะครับ หลุมลู่หลุมลูด หลามลู่หลามลูด กำนี้ก็บ่มีอุปสรรค แถมถ้าหากว่าบ่อธิบายครั้งหน้า ผมก็จะอธิบายวันนี้ ถ้าบ่อธิบายวันนี้ก็อธิบายวันต่อๆ ไปกั๋นแล้วกั๋นเนาะ กำหมู่นี้ผมจะได้เอามาอู้มาจ๋าอยู่ ถ้าบ่ลืม ถ้าหรือว่ามันบ่มีกำอื่นสักกำนึ่ง ผมก็จะได้มาอู้หื้อกับป้อแม่ปี้น้องนะครับ เอาละ เฮาเข้ามาถึงกำว่าจิกนะครับ จิกเนี่ยหมายความว่า จอม ปลาย ยอด ยอดแหลม <laughs> แปลกำไทยนะครับ จิก เช่นว่าจิกดอยเนาะ ป๋ายดอยก็ได้ ยอดเขาก็ได้ ปลายเขาก็ได้ จอมเขาก็ได้เนาะ เฮาจะเรียกได้หลายอย่าง เฮากำว่าจิกอี้นะ จิกดอยนะ จิกมูลีอี้นะ เศียรน่ะ แหลมๆ ของของพระพุทธรูปอะ นั้นเฮาว่าจิกมูลี หรือว่าตี้เฮาเรียกว่าภาษาไทยอู้กั๋นง่ายๆ ว่าเมาลี นั่นแหละ โมลี คืออันเดียวกั๋นนะครับ กำว่าจิกเนี่ย มันเป๋นกำกำนึ่ง ซึ่งเฮาสามารถจะอธิบายได้หลายอย่างนะครับ อธิบายได้นักอยู่ เช่นว่าจิกปิกอีนะครับจิกปิกนี่คืออะหยังจิกปิกจอกป๊อกนี่คืออะหยังอีนะครับจิกนี่มันอ่าเพราะว่าจิกปิกอีนะเขาเข้ามาถึงคำว่าจิกปิก จิกปิกเนี่ยมันเหมือนกับอะหยังน้อยๆเหมือนกับพระองค์น้อยๆที่มียอดแหลมนั่นนะครับมาเสียนพระหรือว่ายอดของพระน้อยๆพระเครื่องที่เขาเรียกว่าพระเครื่องนะเขาว่าพระน้อยนั่นนะครับ แล้วมียอดแหลมขึ้นมาว่าจิกปิกหรือว่าพระธาตุองค์น้อยๆหรือว่าบาหินหรือว่าไอ้ก้อนอะหยังที่เหมือนกับมากลุกที่มันเป็นจิกปิกขึ้นมาเนี่ยมันคล้ายๆกับพระธาตุนั่นนะอันน้อยๆเขาเรียกว่าจิกปิกถ้าอันใหญ่เขาก็เรียกว่าจุกปุ๊กนี่นะครับนั่นแหละเพราะว่าคำเปรียบเทียบเหล่านี้เขาจะฮื้อหันชัดๆว่านั่นคือจิกปิกกับจุกปุกจิกปิกนี่มันน้อยจุกปุกคือมันใหญ่ขึ้นมาแถมเหมือนกับเปิ้นเปรียบเทียบเหมือนกับนมของมียิงอยู่อย่างหนึ่งที่มันอบอุ่นนูนขึ้นมาเรียกว่าจุกปุกหรือว่าในลักษณะที่เป็นถ้วยเป็นถ้วยโถโอชามหรือว่าในลักษณะที่มันนูนขึ้นมาในลักษณะนั้นวัตถุสิ่งอื่นก็เหมือนกันนะครับเขาก็บ่ได้ว่าเปรียบเทียบของทันของแม่ยิงอย่างเดียวนะครับเขาสามารถเอาไปใช้อย่างอื่นได้คำว่าจุกปุกนะครับ และ <laughs> ที่ไข้หัวเนี่ยมันใจอย่างอาจจะมีคนไข้หัวโดยผมก็ได้ พอไหมพอมานะพอฟังมันอู้บางทีบอกอู้ก็นึกในใจอู้คือผมนะครับเอาละเฮามาเข้ากันว่าจิกนี่นะมันก็มันปลายยอดแหลมอยู่อย่างนึงถ้าเฮาหันน้อยๆอยู่ใกล้ๆนี่นะเฮาเรียกว่าจิกปิกได้แม้แต่ใหญ่ๆเช่นว่าพระธาตุก็ดีดอยก็ดีนะครับเฮาเรียกว่าจิกปิกได้ อ้าวเป็นได้จิกปิกได้อ่ะเฮาต้องหั่นไก่นะครับหั่นไก่ดอยหั่นไก่ไก่จิววิวฮะนะหรือว่าพระธาตุบนดอยจิกปิกอยู่บนดอยปะนะพระธาตุนี่เนาะพระเจดีย์นี่นะท่านผู้ฟังที่เคารพนี่เป็นคนไทยพระธาตุนี่คือพระเจดีย์นะครับท่านท่านเนอะเจดีย์ก็หมายถึงว่าพระธาตุนั่นเองบ่ได้หมายถึงอัฐิของพระพุทธเจ้าอะไรอย่างอัฐิของพระอรหันต์หมู่นั้นไม่ใช่นะครับท่านเนอะ แล้วก็ ที่อยู่บนดอยยอดแหลมๆที่เฮาหั่นไก่นั่นเฮาว่าจิกปิกนะครับเอาละครับท่านเนาะ <laughs> เฮามาย่างเสียงกันสักกำหนึ่งมาฟังเสียงเพลงของจรัลมโนเพชรและอบเชยเวียงพิงกันเนาะเพลงแรกก็เป็นเพลงคนสึงตึงคน คนสึงตึงอะสึงตึงหามาอันเดียวกันนะก้าเนาะ เพลงแรกก็เพลงคนสึงตึงและเพลงที่สองขอสุมาเตอร์เจ้าอีหล่อเชิญถ้าฟังทั้งสองผลงานเพลงได้แล้วครับ
ตัวอ้ายเกิดมาเป็นคนยากไร้ บ่เคยฮักไผเลยในชาตินี้ คิดว่าจะฮักอีน้องก็กลัวเจ้าของเปิ้นมีอีน้องสาวจีมีกู้แล้วกา เขาว่าตัวอ้ายเป็นคนซึ่งตึง มีสองสลึงปลายแหมสาวห้า กึดออดเป็นดีไข่หุยกินยาหมูตุยเต่าว่าเปิ้นบอกอ้ายว่ามีวิตามิน ขอน้องช่วยเติมเติมให้อายเต็มบาท เหมือนอยู่สลาดกู้กับแผ่นดิน เหมือนน้ำพริกอ่องกู้ผักกระถิน มันตัวยุพินกู้กับตัวอาย หากแม้นอีนายบ่เอื้อเอ็นดู อายกินแคบหมูขอให้มันดิ้นตาย รูปหล่ออย่างอายนี่มันเขียมมันโอ่งกระเทียมบ่ได้ ฮักเตออีนายอายคนสึงตึง ขอน้องช่วยเติมเติมให้อายเต็มบา เหมือนอยู่สลาดกู้กับแผ่นดิน เหมือนน้ำพริกอ่องกู้ผักกระถิน เหมือนตัวยุพินกู้กับตัวอาย ถ้าแม้นอีนายบ่เอื้อเอ็นดู อายกินแคบหมูขอให้มันดิ้นตาย รูปหล่ออย่างอายนี่มันเขียมมันโอ่งกระเทียมบ่ได้ ฮักเตออีนายอายคนสึงตึง
ขอสุมาเตอเจ้า เจ้าเหนือเปิ้นว่าขออภัย ข้าเจ้าบ่ได้ตั้งใจ หลอกลวงอ้ายคนดี จำใจลืมสัญญา กึดมาน้ำตาไหลทุกที ฮักแต่แต่อ้ายจวนน้องนี้ไปบางกอกโสภีเมืองศรีวิไล กลัวอ้ายเหมือนแฟนคำลา ขนาดเปิ้นมาสู่ขอมันหมาย อ่อยคำหวานหวานล้อมผู้ใหญ่ เบื้องหลังผู้ร้ายในคราบผู้ดี เปิ้นเอาคำลาไปขายเหมือนตายตกนรกอเวจี ข้าเจ้าขออยู่อย่างนี้ ลากันทีสวัสดีแล้วเจ้า ขอสุมาเตอเจ้า เจ้าเหนือเปิ้นว่าขออภัย ข้าเจ้าบ่ได้ตั้งใจ หลอกลวงอ้ายคนดี จำใจลืมสัญญา กึดมาน้ำตาไหลทุกที ฮักแต่แต่อ้ายจวนน้องนี้ไปบางกอกโสภีเมืองศรีวิไล กลัวอ้ายเหมือนแฟนคำลา ขนาดเปิ้นมาสู่ขอมันหมาย อ่อยคำหวานหวานล้อมผู้ใหญ่ เบื้องหลังผู้ร้ายในคราบผู้ดี เปิ้นเอาคำลาไปขายเหมือนตายตกนรกอเวจี ข้าเจ้าขออยู่อย่างนี้ ลากันทีสวัสดีแล้วเจ้า ลากันที สวัสดีแล้วเจ้า
เอาละครับวันนี้จำเป็นต้องลาท่านผู้ฟังวันหน้าเฮาค่อยมาปะกันต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับก่อนจะจากไปก็ขออวยพรให้ท่านมีความสุขทุกใดบ่มีสุขสบายดีเหมือนกันตัวหน้าคือมีวันนะผิวพรรณผ่องจ้าทุกไร้โรคาหลีกเว้นผ่องภัยใดๆอย่าได้ขาบเก้นฮื้อไก่แสนเส้นปันวา มีสุขเตี้ยงเต้าตีคายุกาอุปัทวายาได้มาไกลสวัสดีครับ